แสงเทียนนำทางการปฏิบัติตนในวันสำคัญของพระพุทธศาสนา วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาค่ะ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาหมายถึง วันที่มีเหตุการณ์สำคัญบางประการเกิดขึ้นในพระพุทธศาสนา ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าโดยตรงค่ะ การศึกษาวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา นอกจากที่จะได้ความรู้ความเข้าใจในพระพุทธศาสนาอย่างถูกต้องแล้ว ยังสามารถช่วยทำให้ผู้ศึกษาเกิดความซาบซึ้ง และก็นำแนวคิดแนวปฏิบัติมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ วิธีปฏิบัติตนและพิธีกรรมในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา การปฏิบัติตนในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา หนึ่ง ทำบุญตักบาตรแล้วกรวดน้ำแผ่ส่วนบุญให้แก่ผู้ล่วงลับ สอง ฟังธรรมเทศนาที่วัดหรือทางวิทยุโทรทัศน์ สาม รักษาศีลห้าหรือศีลแปด เว้นจากการทำบาป ทำแต่ความดี ทำใจให้บริสุทธิ์ สี่ แผ่เมตตาให้แก่สัตว์ ห้า นำดอกไม้ธูปเทียนไปเวียนเทียนที่วัดเพื่อเป็นพุทธบูชา วันมาฆบูชา มาฆบูชา แปลว่า การบูชาในวันเพ็ญเดือนสาม วันนี้ถือเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เนื่องจากเป็นวันที่มีการประชุมที่ประกอบด้วยองค์สี่ หรือที่เรียกว่าจตุรงคสันนิบาต เกิดขึ้นที่วัดเวฬุวัน ใกล้กรุงราชคฤห์แคว้นมคธ การประชุมที่ประกอบด้วยองค์สี่คือ หนึ่ง พระสงฆ์สาวกล้วนเป็นพระอรหันต์ สอง พระสงฆ์สาวกล้วนเป็นเอหิภิกษุ พระพุทธเจ้าทรงบวชให้เอง สาม พระสงฆ์สาวกจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ มาประชุมพร้อมกันโดยมิได้นัดหมาย สี่ พระพุทธเจ้าทรงเห็นเป็นอัศจรรย์จึงได้แสดงโอวาทปาติโมกข์ วันวิสาขบูชา วันวิสาขบูชา แปลว่า การบูชาในวันเพ็ญเดือนหก วันวิสาขบูชา เป็นวันที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าโดยตรง ซึ่งมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นสามเหตุการณ์ หนึ่ง วันประสูติ ตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก ก่อนพุทธศักราช แปดสิบ ปี ณ ป่าสาละ สวนลุมพินีวัน สอง วันตรัสรู้ เกิดขึ้นใน สามสิบห้า ปีต่อมา ภายหลังที่เจ้าชายสิทธัตถะเสด็จออกบรรพชา ณ โคนต้นโพ ใกล้แม่น้ำเนรัญชลา ตำบลอุรุเวลาเสนานิคม แคว้นมคธ สาม วันปรินิพพาน เกิดขึ้นในปีที่ แปดสิบ แห่งพระชนมายุของพระพุทธเจ้า ณ แท่นบรรทมระหว่างต้นสาระเมืองกุสินารา วันอัฐมีบูชา เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพาน จึงมีการตั้งพระบรมศพของพระพุทธองค์ พร้อมจัดเครื่องสักการะบูชาเป็นเวลาเจ็ดวัน ณ มังกุฏภัณฑนเจดีย์เมืองกุสินารา ในวันที่ แปด ซึ่งตรงกับวันแรมแปดค่ำเดือนหก เหล่ามัลลกษัตริย์ และพระเถระชั้นผู้ใหญ่ ได้ประกอบพิธีถวายพระเพลิง พระบรมศพของพระพุทธเจ้า เราชาวพุทธจึงเรียกวันนี้ว่า วันอัฐมีบูชา วันอาสาฬหบูชาค่ะ อาสาฬหบูชา แปลว่า การบูชาในวันเพ็ญเดือนแปด วันอาสาฬหบูชา เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น ดังนี้ หนึ่ง เป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด สอง เป็นวันที่พระพุทธเจ้าประกาศพระศาสดาเป็นครั้งแรก โดยการแสดงปฐมเทศนา เรียกว่า ธรรมจักรกัปปวัตนสูตร มีใจความสำคัญคืออริยสัจสี่ เพื่อโปรดปัญจวัคคีย์ สาม เป็นวันที่พระสงฆ์สาวกเกิดขึ้นเป็นครั้งแรก คือโกณฑัญญะ สี่ เป็นวันที่พระรัตนตรัยเกิดขึ้นโดยบริบูรณ์ วันธรรมสวนะ วันธรรมสวนะ หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวันพระ ซึ่งแปลว่า เป็นวันประชุมถือศีลฟังธรรมในพระพุทธศาสนา วันพระหนึ่งเดือนจะมีสี่วัน คือวันขึ้นแปดค่ำ วันขึ้นสิบห้าค่ำ วันแรมแปดค่ำ และวันแรมสิบห้าค่ำ หรือแรมสิบสี่ค่ำในเดือนขาด